เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผู้สอน ครูยุพิน อรลักษณ์ ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ของโรงเรียนชินนุกูลวิทยา ในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ หารายได้แต่อย่างใด โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ผู้จัดทำ นางสาวยุพิน อรลักษณ์ ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา นี่สำหรับช่องทางการส่งงานนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่ได้แอดไลน์นะคะ กลุ่มเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะรบกวนผู้ปกครองแอดไลน์ได้เลยนะคะ
เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในเรื่องของข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในคลิปนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อการรวบรวมข้อมูลกันค่ะ ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป หนึ่ง ข้อ ห้า ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้คอมพิวเตอร์ ร่วมกันดูแลรักษาอุปกรณ์เบื้องต้นใช้งานอย่างเหมาะสม จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อการรวบรวมข้อมูลนะคะ หนึ่ง อธิบายการเก็บรวบรวมข้อมูลได้ สอง วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูล สาม เห็นประโยชน์ของการเก็บรวบรวมข้อมูล เรามาดูวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลกันค่ะ ว่าจะมีวิธีการอะไรบ้าง หนึ่ง การสังเกต การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสังเกตนั้นเป็นวิธีที่ง่าย และเราได้เห็นเป็นรูปธรรมผ่านประสาทสัมผัสทางตา สอง การสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์จะได้รับข้อมูลที่หลากหลาย ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้สัมภาษณ์และผู้ให้สัมภาษณ์ค่ะ สาม การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้คอมพิวเตอร์ในการเก็บรวบรวมข้อมูล จะมีความสะดวกรวดเร็ว ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ ง่ายต่อการสืบค้นข้อมูล เมื่อเราสืบค้นข้อมูลแล้ว สามารถจัดเก็บข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ได้ทันทีเลยค่ะ สี่ การถ่ายภาพหรือการบันทึกภาพนะคะ การบันทึกข้อมูลในรูปแบบภาพ เป็นการบันทึกข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลที่เป็นจริง ข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนและมีความคงทนค่ะ สัปดาห์นี้เราจะใช้หนังสือเล่มแบบฝึกหัดกันนะคะ ที่มีชื่อว่าเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ตามภาพเลยนะคะ เมื่อนักเรียนนำหนังสือออกมาแล้ว ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดค่ะ ไปที่หน้า สามสิบหก และหน้า สามสิบเจ็ด ค่ะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า กิจกรรมที่สอง การรวบรวมข้อมูล เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า สามสิบหก แล้วนะคะ จะเจอหัวข้อกิจกรรมที่สอง การรวบรวมข้อมูล ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตภาพ แล้วบอกวิธีการรวบรวมข้อมูล โดยเลือกคำตอบที่กำหนดเติมลงในช่องว่างค่ะ ก็จะมีคำว่า ถ่ายภาพ สัมภาษณ์ สังเกต และก็ใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เด็กในภาพใช้วิธีใดในการรวบรวมข้อมูล นักเรียนตอบกันได้ไหมเอ่ย คำตอบข้อนี้ก็คือ การสังเกตนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ ข้อสอง ให้นักเรียนวาดภาพเรื่องที่ตนเองสนใจค่ะ ลงในกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูกำหนดให้ และตอบคำถามหนึ่งข้อ คุณครูขอยกตัวอย่างคำตอบนะคะ สมมุติว่าคุณครูสนใจในเรื่องไดโนเสาร์ คุณครูก็จะวาดภาพไดโนเสาร์ค่ะ แล้วก็ตอบคำถามหนึ่งข้อ คำถามคือ นักเรียนรวบรวมข้อมูลเรื่องอะไร ก็คือไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
อ่าสำหรับกิจกรรมนะคะ คือให้นักเรียนทำหน้าที่ สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ